สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการห้องข่าวไทยโพสต์สุดสัปดาห์ประจำวันอาทิตย์นี้นะคะอยู่กับดิฉันศลิลนาภู่เอี่ยมทีมข่าวหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์และ พี ที ที Group เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกันท่านผู้ชมคะประเพณีที่ชาวไทยหลายคนรอคอยแล้วจะเวียนกลับมาในเดือนนี้ก็คือประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้องบอกว่าหลายที่นั้นเตรียมจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ตระการตานะคะไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงโดยเฉพาะที่นี่เลยค่ะจังหวัดสุโขทัยเตรียมจัดงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟอย่างยิ่งใหญ่ค่ะนายสุชาติ ทีฆสุขผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยออกมาระบุนะคะว่าการจัดงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟครั้งที่ สี่สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีกำหนดจัดงานขึ้นในระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ณ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยสำหรับการจัดงานในปีนี้ก็มุ่งเน้นที่จะนำเสนอซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดสุโขทัยค่ะเนื่องจากว่าเป็น festival ที่ได้รับการยอมรับจากสากลภายในงานนั้นจะมีการแสดงพลุตะไลไฟพเนียงการแสดงแสงสีเสียงขบวนอัญเชิญพระประทีปพระราชทานยังมีขบวนวัฒนธรรม เก้า อำเภอการประกวดกระทงเล็กกระทงใหญ่แล้วก็มีการแสดงโขนการแสดงตำนานท้าวศรีจุฬาลักษณ์การประกวดนางนพมาศการแสดงศิลปวัฒนธรรมนิทรรศการและการจำหน่ายสินค้าหัตถกรรมตลาดแลกเบี้ยและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายโดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานหลากหลายภาคส่วนเพื่อที่จะถ่ายทอดมรดกสีสันแห่งวัฒนธรรมให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้มาสัมผัสถึงมนต์เสน่ห์แห่งอารยธรรมของจังหวัดสุโขทัยซึ่งก็ถือเป็นการอนุรักษ์และสืบสานประเพณีอันดีงามที่มีเอกลักษณ์ของความเป็นเมืองมรดกโลกนะคะรวมทั้งเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยได้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกในชื่องานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟจังหวัดสุโขทัยค่ะขณะที่เพจข่าวสารการท่องเที่ยวททท.ก็บอกพิกัด สิบสาม พิกัดสำหรับงานลอยกระทงทั่วไทยในปีนี้นะคะซึ่งแต่ละที่ก็จัดใหญ่เลยค่ะตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ใครที่ใกล้ที่ไหนก็สามารถที่จะออกไปเที่ยวร่วมสืบสานประเพณีไทยกันได้ค่ะโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สีสันแห่งสายน้ำ มหกรรมลอยกระทง ณ คลองผดุงกรุงเกษม ก็คือย่านหัวลำโพงที่กรุงเทพมหานคร ส่วนวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะ มีประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟที่จังหวัดสุโขทัย วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายน ประเพณียี่เป็งที่จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน มีประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีป หนึ่งพัน ดวงที่จังหวัดตาก ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน มีประเพณีสมมาน้ำ คืนเพ็ง เล็งประทีปเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ประเพณีงานลอยกระทงกาบกล้วย เมืองแม่กลอง จังหวัดสมุทรสงคราม ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ก็ยังมีประเพณีลอยกระทงสวรรค์ จังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยนะคะ ส่วน ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนค่ะ ประเพณีล่องสะเปาจาวละก่อน อยู่ที่จังหวัดลำปาง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน มีงานสีฐานเฟสติวัล สองพันห้าร้อยหกสิบหก บุญสมมาบูชานาคที่จังหวัดขอนแก่น ส่วน ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ยังมีงานสืบสานประเพณีลอยกระทงห่มผ้าพระเจดีย์กลางน้ำจังหวัดระยอง และอีกประเพณีคือประเพณีลอยกระทงกะลาสายกะลาสีจังหวัดนครสวรรค์ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะ มีประเพณีลอยกระทงย้อนยุคที่จังหวัดลพบุรี ส่วน ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายน ป่าเวณียี่เป็งนครเจียงไฮ้ที่จังหวัดเชียงรายด้วยค่ะ ท่านผู้ชมคะจะพาเดินทางกันต่อไปที่เมืองกวางโจวมณฑลกวางตุ้งที่ประเทศจีนค่ะ จะพาท่านผู้ชมไปที่วัดต้าโฟ่นะคะ ที่มีประวัติความเป็นมายาวนานกว่า หนึ่งพัน ปี แล้วก็ได้รับการจัดอันดับเป็นโบราณสถาน ที่สำคัญเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะคะ ตรงที่ว่าวัดเนี่ยค่ะ อยู่ท่ามกลางแหล่งช้อปปิ้ง ก็ถือว่าเป็นความสงบที่อยู่รายล้อมด้วยความคึกคักอย่างแท้จริง ไปเที่ยวกันต่อกับคุณอัชรวรรณสุวรรณสมบัติค่ะ
และอยู่ที่วัดพระใหญ่นะคะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยแล้วค่ะ วัดแห่งนี้ยังอยู่ในควางโจวนะคะ แล้วก็เชื่อไหมคะว่าตั้งอยู่ท่ามกลางแหล่งช้อปปิ้งมากมายเลย แต่คนก็เข้ามาสักการะเยอะมากเลยค่ะ ส่วนใหญ่คนที่เขาเข้ามาขอพรที่นี่เขาจะขอเรื่องงานค่ะ วันนี้ก็จะขอพรเรื่องงานด้วยเช่นเดียวกันค่ะ วัดต้าโฟ่เป็นวัดพุทธขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ในถนนคนเดินปักกิ่งโรด อยู่ใจกลางเมืองขวางโจวมณฑลขวางตุ้งของจีน โดยวัดแห่งนี้เป็นวัดขนาดใหญ่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า หนึ่งพัน ปี สร้างขึ้นโดยจักรพรรดิในราชวงศ์ฮั่นใต้ ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในห้าวัดที่ใหญ่ที่สุดของขวางโจว ในประวัติศาสตร์มีการบันทึกว่าได้ถูกทำลายและสร้างใหม่หลายครั้ง ในช่วงปลายราชวงศ์หมิง วัดถูกทำลายโดยสงคราม และในปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม วัดได้รับการสร้างขึ้นมาใหม่ ตามนโยบายระดับชาติของความเชื่อทางศาสนาที่เสรี วัดนี้ได้รับการอนุมัติจากรัฐบาลเทศบาลเมืองขวางโจว ให้บูรณะเป็นวัดในพุทธศาสนาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด จากนั้นอาจารย์กวงหมิง รองประธานสมาคมพุทธศาสนาขวางโจว ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส พยายามฟื้นฟูวัด และฟื้นฟูรูปแบบของวัดขนาดใหญ่ เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก วัดต้าโฟ่ได้รับการจัดอันดับให้เป็นโบราณสถานที่ได้รับการคุ้มครองโดยเทศบาล โดยรัฐบาลประชาชนเทศบาลขวางโจว ทางนี้วัดต้าโฟ่ถูกรายล้อมด้วยร้านค้ามากมาย มีถนนคนเดินด้านหลัง ภายในมีพระพุทธรูปทองคำขนาดใหญ่สวยงาม และมีผู้คนแวะเวียนมากราบไหว้กันอยู่ตลอดเวลา และที่นี่ยังเข้าชมฟรีอีกด้วยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งแล้ว เดินมาจากวัดได้นิดเดียวเองเห็นไหมคะ ก็จะมีโอ้โหผู้คนนี่หลากหลาย เยอะแยะไปหมดนี่นี่ เดี๋ยวไปช้อปปิ้งกันค่ะ ทั้งนี้ถนนปักกิ่งหรือถนนเป่ยจิงลู่เป็นถนนคนเดินที่มีชื่อเสียงของเมืองกวางโจว ถนนปักกิ่งแห่งนี้สร้างทับถนนโบราณในยุคราชวงศ์ซ่ง ซึ่งมีการเก็บรักษาสภาพของถนนสายเก่าไว้เป็นอย่างดี ถนนเส้นนี้นักช็อปทั้งหลายจะช็อปได้อย่างสมใจ เพราะว่าตลอดสองฟากฝั่งของถนนมีห้างสรรพสินค้าและร้านค้าหลากหลายที่เปิดขายสินค้ามากมาย มีทั้งเสื้อผ้าแบรนด์เนม เสื้อผ้าแฟชั่น กระเป๋ารองเท้า อาหาร อีกทั้งยังมีตรอกซอกซอยเล็กๆ ให้เดินเข้าไปเลือกจับจ่ายใช้สอยได้ ทั้งนี้เมืองขวางโจวถือว่าเป็นเมืองเอกของมณฑลขวางตุ้ง เป็นเมืองใหญ่สุดทางภาคใต้ของสาธารณรัฐประชาชนจีน มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สองพันแปดร้อย ปี เป็นจุดเริ่มของเส้นทางสายไหมทางทะเลในครั้งอดีต และยังเคยเป็นเมืองท่าเสรีแห่งแรกและแห่งเดียวที่เปิดต้อนรับชาวตะวันตกเข้ามาติดต่อค้าขาย ปัจจุบันกวางโจวมีบทบาทเป็นเมืองในเขตเศรษฐกิจการค้าที่มีความเจริญรุ่งเรืองมากที่สุดในภาคใต้ของจีน และยังได้รับสถานะเป็นหนึ่งในสามเมืองท่าที่สำคัญที่สุดของจีน นอกจากนี้ยังมีการคมนาคมขนส่งที่สะดวกทันสมัย ด้านภูมิอากาศอาหารการดำรงชีวิต ตลอดจนความเป็นอยู่ ก็มีความคล้ายคลึงกับประเทศไทยด้วยค่ะ
ท่านผู้ชมคะกลับมาจากกวางโจวก็ต้องมาหาของอร่อยๆทานกันสักหน่อยนะคะดิฉันเนี่ยชอบมากนะคะหมี่กรอบเนี่ยเป็นของโปรดเลยแต่ว่าหมี่กรอบที่ถืออยู่เนี่ยมีความพิเศษค่ะเป็นหมี่กรอบสมุนไพรเจ็ดรสเจ็ดสีนะคะของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนพัฒนาอาชีพพลูฟ้าที่จังหวัดนครปฐม สีที่เห็นเนี่ยนะคะอันนี้คือสมุนไพรของจริงเพราะนี่สีชมพูเนี่ยกระเจี๊ยบนะคะท่านผู้ชมอย่างสีม่วงเนี่ยน่าทานมากๆนี่คือสีของอัญชันส่วนสีเหลืองค่ะที่เห็นอยู่นี้นะคะสวยงามแล้วก็น่าทานจริงๆอันนี้ก็คือสับปะรดนะคะธรรมชาติสุดๆยังไม่หมด หลากสีจริงๆนี่คือสีของชาเขียวอย่างที่บอกค่ะว่าสวยงามน่าทานแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยและที่สำคัญค่ะยังได้รับการสนับสนุนจากโครงการชุมชนยิ้มได้นะคะจนทำให้ตอนนี้มีช่องทางจำหน่ายที่เพิ่มมากขึ้นหลายคนที่ได้ลิ้มชิมรสก็บอกอร่อยจริงๆแล้วก็สวยงามสีสันน่ารับประทานเราไปติดตามจากรายงานพิเศษกันค่ะ
มีกรอบหลากหลายรสหลากหลายสีที่เห็นอยู่นี้เป็นฝีมือของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนพัฒนาอาชีพภูฟ้าจังหวัดนครปฐม ซึ่งนอกจากมีสีสันสวยงามแล้วก็ยังมีรสชาติอร่อยกินและปลอดภัยเพราะสีที่นำมาใช้ล้วนแต่เป็นสีธรรมชาติที่ใช้วัตถุดิบที่หาได้ในท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นดอกอัญชันหรือส้มโอของดีแห่งเมืองนครปฐม ทำมาได้ทั้งรสกลิ่นและสีที่ได้จากธรรมชาติที่แท้จริง พี่ขวัญเรือนทองประทีปประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนพัฒนาอาชีพภูฟ้าเล่าให้ฟังถึงความเป็นมาของหมี่กรอบภูฟ้าว่า สมาชิกของวิสาหกิจชุมชนพัฒนาอาชีพภูฟ้าที่จังหวัดนครปฐมทุกคนล้วนแต่เป็นชาวสวน โดยจะหาเวลาทุกวันศุกร์มารวมตัวกันทำหมี่กรอบและที่เลือกหมี่กรอบเพราะเป็นสิ่งที่ได้รับการสืบทอดกันมาทำแล้วอร่อยกระบวนการทำก็เริ่มตั้งแต่การเลือกเส้นหมี่แล้วนำมาทอด จากนั้นนำเส้นหมี่กรอบที่ได้มาคลุกในน้ำเชื่อมที่เตรียมไว้ในแต่ละรสชาติที่เราต้องการขณะนี้ก็มีถึงเจ็ดสีเจ็ดรสชาติไปแล้ว ซึ่งกว่าจะได้แต่ละรสชาตินั้นไม่ใช่เรื่องง่ายต้องลองผิดลองถูกเพื่อให้ได้สูตรตามต้องการบางครั้งก็นิ่มไปหรือแข็งไปเส้นหมี่ไหม้ก็มีกว่าจะได้สูตรที่ลงตัวใช้เวลานานถึงหกเดือนค่ะ
ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าจากชุมชนของเรานะคะ มีหลากหลายรสชาติเลยนะคะทำจากดอกไม้ในในชุมชนเราเองข้างรั้วบ้านเราเองเลยค่ะส้มโอก็จากสวนของเราเองนะคะ ส่วนผลไม้ต่างๆ เช่นมะขงมะขามอะไรพวกนี้ทำเอาเอามาจากชุมชนตัวเองทั้งนั้นเลยค่ะ
เห็นบอกโดยเฉพาะอัญชันนี่หลังบ้านใครก็ไปเก็บ
ข้างรั้วเลยค่ะ มีสมาชิกมีเกือบทุกบ้านค่ะ
ส่วนการทำตลาดนั้นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนพัฒนาอาชีพภูฟ้าก็ได้สมัครเข้าไปในโครงการชุมชนยิ้มได้ของปตท.ที่เข้ามาสนับสนุนเพิ่มช่องทางการจำหน่ายจนทำให้ขายดีขึ้นและมีลูกค้าประจำจากทั่วประเทศทำให้ชุมชนได้ยิ้มได้อย่างแท้จริง
เราได้เข้าร่วมกลุ่มกับปตท.โดยเป็นโครงการของชุมชนยิ้มได้นะคะ โดยทางปตท.ได้เข้ามาสนับสนุนการขายให้เราเป็นส่งเป็นการส่งเสริมการขายค่ะ คือเพิ่มยอดขายให้เราค่ะ
โอ้เขาทำยังไงบ้างพี่ขวัญลองเล่าให้ฟัง
ก็มีการโปรโมทค่ะ มีการโปรโมทสินค้าให้ เราก็ได้ได้ลูกค้าเพิ่มจากตรงนั้นด้วยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราวางขายที่ไหนหรือว่าการเข้ามาของปตทอะค่ะทำให้เราขายที่ไหนได้บ้างคะ
ตอนนี้ที่ปตท.ได้นำหมี่กรอบของเรานะคะ ไปลงในไปรษณีย์ค่ะใน Thailand Postmark ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ได้มีลูกค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก่อนที่เราจะร่วมโครงการกับปตท.นะคะ เราจะขายอยู่แถวบริเวณของนครปฐมนี่ค่ะ แต่พอหลังจากที่เราร่วมโครงการของชุมชนยิ้มได้ของปตท.แล้วเนี่ย เราได้ออกต่างจังหวัดค่ะ เพราะว่าต่างจังหวัดได้รับรู้ข่าวสารที่ว่าปตท.โปรโมทให้เรา ก็มีลูกค้าจากต่างจังหวัดไกลๆ เช่นเชียงใหม่ หรืออาจจะเป็นหาดใหญ่สงขลาอะไรพวกนี้จะติดต่อมาหาเราค่ะ เพื่อสั่งสินค้าเราไปจำหน่ายต่อค่ะ
ทำให้เรามีตังค์เพิ่มมากขึ้น
ใช่ค่ะทำให้เรามียอดขายเพิ่มขึ้น และรายได้ของเราก็เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
นี่เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงความไม่หยุดนิ่งและความมุ่งมั่นในการหารายได้ของชุมชน และยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจขององค์กรใหญ่อย่างปตท.ที่เข้ามาช่วยเหลือชุมชนเพื่อสร้างรอยยิ้มให้เกิดขึ้นที่นั่น
และนี่เลยค่ะ หมี่กรอบภูฟ้านั้นก็เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการสนับสนุนจากปตท.ในโครงการชุมชนยิ้มได้ และที่สำคัญกำลังจะมีการจัดงาน พี ที ที Group Innovation for Future Society จุดพลังสร้างอนาคต ท่านผู้ชมคะ หมี่กรอบภูฟ้านี่ก็ถือเป็นหนึ่งในโครงการชุมชนยิ้มได้ที่ปตท.เข้าไปสนับสนุนค่ะ ซึ่งกำลังจะมีการจัดงาน พี ที ที Group Innovation for Future Society จุดพลังสร้างอนาคต ขับเคลื่อนชุมชนสู่ความยั่งยืนในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้ ณ โถงชั้นหนึ่ง อาคารหนึ่ง บริษัทปตท.จำกัดมหาชน สำนักงานใหญ่ ซึ่งภายในงานนะคะ จะพบกับนิทรรศการนวัตกรรมเพื่อชุมชน โดยกลุ่มปตท.และพื้นที่เรียนรู้ชุมชน การท่องเที่ยวโดยชุมชน และผลิตภัณฑ์ชุมชน รวมไปถึงตลาดนัดชุมชนยิ้มได้ ให้ท่านได้อุดหนุนผลิตภัณฑ์จากชุมชนที่ยกกันมาไว้ในงานแล้วยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปลูกประคบสมุนไพรจากชุมชน ตำบลแม่ทาที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ ยังมีการเสวนาเกษตรปรับเพื่อโลกเปลี่ยน และซอฟต์พาวเวอร์กับเศรษฐกิจชุมชน ซึ่งนำโดยหนุ่มเมืองจันทร์ คุณสรกล อดุลยานนท์ และเจ้าของสวนสันติเกษตรอินทรีย์ คุณชารีบุญยวินิต อังเคิลรีฟาร์ม คุณสายฝนช่างเขียนเกษตรกรข้าวอินทรีย์ ตำบลบ้านน้ำพุเป็นต้นค่ะ ในส่วนกิจกรรมของวันพุธที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ จะได้พบกับ Inspiration Talk Smart Farming คันนา Application เกษตรยุคใหม่และความสำคัญของข้อมูล และเกษตรสนุกสุขได้ไม่จำกัด แล้วก็ยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปมะสังดัด ตำบลดงขี้เหล็ก อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรีอีกด้วยค่ะ ท่านผู้ชมคะจะพาไปที่เรื่องของอุจจาระ หลายคนได้ยินและอาจจะตกใจว่าทำไมยกเรื่องนี้มาพูด บางทีเราก็รังเกียจสิ่งเหล่านี้เมื่อพูดถึง แต่ว่าท่านทราบไหมคะว่าคุณหมอนั้นออกมาบอกว่า อุจจาระเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ เพราะมันบ่งชี้ถึงสุขภาพของเราค่ะ ว่าดีหรือไม่ดีอย่างไร และในอนาคตนะคะว่ากันว่าอุจจาระนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่มารักษาโรคได้ เพราะว่าในอุจจาระนั้นมีโปรไบโอติกส์ที่สร้างวิตามิน แล้วก็ถือเป็นแหล่งภูมิคุ้มกันที่สำคัญ เราไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันค่ะ ทางสถาบันเฉพาะแห่งชาติอเมริกา The Human Genome Project ก็ได้มีการค้นคว้าวิจัยทำการวิเคราะห์ยีนของจุลินทรีย์แต่ละสายพันธุ์ว่ามีชื่ออะไรกันบ้าง รวมไปถึงประโยชน์ของจุลินทรีย์ในแต่ละสายพันธุ์ แล้วก็ได้ค้นพบนะคะว่ามนุษย์นั้นมียีนอยู่ทั้งหมดประมาณ สองหมื่น ยีนค่ะ ซึ่งในร่างกายของเรานั้นมีจุลินทรีย์ที่อาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก โดยมีทั้งจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ จุลินทรีย์ที่เป็นตัวร้ายที่ก่อให้เกิดโทษต่อร่างกาย ซึ่งจุลินทรีย์ที่ให้ประโยชน์นั้น ก็คือคำที่เราได้ยินกันบ่อยๆว่าโปรไบโอติกส์นั่นเองค่ะ แพทย์หญิงกอบกุลยาจึงประเสริฐศรี ผู้อำนวยการศูนย์ Premier Life Center โรงพยาบาลพญาไทสอง ก็ได้กล่าวด้วยค่ะว่าจุลินทรีย์นั้นสามารถสร้างขึ้นได้จากพฤติกรรมในการใช้ชีวิต แต่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์ที่เป็นชนิดดีหรือร้ายก็ขึ้นอยู่กับตัวเราทุกคนนั่นแหละค่ะ อย่างเช่น หากว่าเราดื่มแอลกอฮอล์มาก พักผ่อนน้อย มีภาวะเครียด นั่นก็จะเป็นจุลินทรีย์ร้ายนะคะ ที่มาทำลายจุลินทรีย์ตัวดีให้หายไป สำหรับประโยชน์ของโปรไบโอติกส์หรือว่าจุลินทรีย์ชนิดดี มีประโยชน์มากๆในการปรับสมดุลของจุลินทรีย์ในกระเพาะอาหารและลำไส้ใหญ่ ที่มีผลดีต่อสุขภาพรวมของร่างกาย อย่างเช่นการสร้างวิตามินให้กับมนุษย์ ทั้งวิตามิน บี หนึ่ง บี หก บี สิบสอง โฟลิก และวิตามิน เค ช่วยในเรื่องผิวพรรณ เพราะว่ามีความเชื่อมต่อกันระหว่างลำไส้สมองและผิวหนัง แล้วก็ยังเป็นแหล่งภูมิคุ้มกันที่สำคัญที่สุดของร่างกายค่ะ และช่วยในเรื่องของการป้องกันโรคมะเร็ง เพราะว่าจุลินทรีย์ที่ดีก็จะทำให้โปรตีนที่เรารับประทานเข้าไป ไม่ผันไปเป็นสารก่อมะเร็งนั่นเอง ท่านผู้ชมคะในแต่ละวันจุลินทรีย์ในร่างกายนั้นจะไม่คงที่นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงตลอดค่ะ ทั้งปริมาณและชนิดตามไลฟ์สไตล์และการใช้ชีวิต ความต้องการโปรไบโอติกส์ในแต่ละบุคคลจึงแตกต่างกันออกไปตามสภาวะสุขภาพ เพราะฉะนั้นการเติมโปรไบโอติกส์ให้แต่ละคนจึงมีความจำเป็นต้องเติมให้เหมาะสมในเฉพาะบุคคล ในปัจจุบันนั้นเรามีข้อมูลในเรื่องของสายพันธุ์ที่ถูกค้นคว้าแล้วจากจำนวนกว่า สามห หมื่นห้าพัน สายพันธุ์ เราพอจะรู้ว่าแต่ละสายพันธุ์นั้นจะช่วยในเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ ก็นำเอามาปรับใช้ในทางการรักษา ดังนั้นการใช้โปรไบโอติกส์เฉพาะบุคคลก็คือการเลือกสายพันธุ์ของจุลินทรีย์ที่ดีที่สุดสำหรับความต้องการของแต่ละคนนั่นเอง เพื่อให้ตรงจุดและมีความต้องการเฉพาะที่เจาะจงในแต่ละบุคคลให้ได้ผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด โดยแพทย์จะทำการประเมิน ตรวจสุขภาพ พร้อมกับให้คำแนะนำและวางแผนการรักษาที่เหมาะสมของแต่ละบุคคล รวมไปถึงการติดตามและประเมินผลลัพธ์ของการใช้โปรไบโอติกส์ในระยะยาวด้วยค่ะ แพทย์หญิงกอบกุลยาก็เล่าต่อด้วยนะคะว่าเทรนด์สุขภาพของคนในปัจจุบัน สุขภาพและโปรไบโอติกส์นั้นเป็นเรื่องที่หลายคนให้ความสำคัญอย่างมาก เนื่องจากมีโปรไบโอติกส์เข้ามามีบทบาทในการรักษาโรคบางโรค และถือเป็นอีกทางเลือกที่มีประโยชน์ในการเสริมสร้างสุขภาพลำไส้และระบบภูมิคุ้มกันไม่ต้องรับประทานยา ที่โรงพยาบาลพญาไทสองนั้นเป็นแห่งแรกในประเทศไทยค่ะ ที่มีการเปิดบริการดูแลรักษาโปรไบโอติกส์เฉพาะบุคคล เพื่อตรวจสอบนะคะว่าร่างกายของเราตอนนี้ขาดจุลินทรีย์ชนิดใด แล้วจึงเลือกเติมจุลินทรีย์ที่เหมาะสมและเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย วิธีการตรวจก็คือตรวจอุจจาระก็สามารถทราบได้แล้วล่ะค่ะว่าเรามีจุลินทรีย์สายพันธุ์ใดอยู่บ้าง มีตัวร้ายตัวดีจำนวนมากน้อยขนาดไหน แล้วจากนั้นก็นำมาวิเคราะห์ร่วมกับอาการของผู้ป่วย เพื่อนำไปปรับและผลิตโปรไบโอติกส์ที่เป็นสายพันธุ์เฉพาะเจาะจงกับผู้ป่วย พร้อมกันนี้คุณหมอก็แนะนำวิธีการใช้ชีวิตและปรับพฤติกรรมอย่างเหมาะสมในแต่ละบุคคลด้วยค่ะ
สุขภาพของเราจะดีได้เริ่มต้นที่ลำไส้ค่ะนะคะเพราะจริงลำไส้เนี่ยเปรียบเสมือนสมองที่สองของร่างกายมนุษย์นะคะศาสตราจารย์ไมเคิลกอชอนได้กล่าวไว้เลยว่าลำไส้เปรียบเสมือนสมองที่สองของร่างกายมนุษย์เพราะที่ผนังลำไส้แล้วนะคะจะมีโครงข่ายประสาทที่ซับซ้อนเรียกว่า enteric nervous system นะคะซึ่งสามารถที่จะสร้างสารสื่อประสาทสมองได้เช่นเดียวกับสมองของเราเช่นเดียวกันค่ะลำไส้ไม่ได้ช่วยแค่การย่อยอาหารนะคะแต่ถ้าเราไม่มีจุลินทรีย์ตัวดีหรือว่าโปรไบโอติกนะคะเราก็จะไม่สามารถสร้างวิตามินหลายๆอย่างในร่างกายได้เลยไม่ว่าจะเป็น บี หนึ่ง บี หก บี สิบสอง นะคะหรือแม้กระทั่งในเรื่องของภูมิคุ้มกันก็เริ่มต้นที่ลำไส้ค่ะอุจจาระของเรานะอนาคตจะเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากที่สุดค่ะเพราะเขาสามารถบ่งบอกจุลินทรีย์ในบางตัวที่ซ่อนอยู่ได้ถ้าเรามีความเสี่ยงในโรคบางอย่างหรือเรามีโรคบางอย่างอยู่แล้วเช่นมีโรคไขมันพอกตับจุลินทรีย์ในอุจจาระก็จะมีตัวที่บ่งบอกว่าตัวนี้ขึ้นแล้วมีความเสี่ยงในเรื่องของไขมันพอกตับอนาคตอุจจาระของเราเนี่ยจะเป็นสิ่งที่สามารถนำมารักษาค่ะถ้าคนสุขภาพดีนะอุจจาระของเขาเนี่ยจะมีแต่จุลินทรีย์ตัวดีทั้งนั้นเลยนะคะซึ่งสามารถนำมารักษาของคนที่สุขภาพไม่ดีอีกคนหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันอันนี้เป็นอนาคตนะคะแต่ตอนนี้เราเลือกเป็นสายพันธุ์ที่เหมาะสมกับเราเรียกว่า personalized probiotic ก่อนค่ะ
ท่านผู้ชมคะเราปิดท้ายด้วยเรื่องปัญหาใหญ่ระดับโลกนั่นก็คือปัญหาขยะอาหารนั่นเองอันนี้เป็นปัญหาที่ทั่วโลกกำลังวิตกกังวลกันอยู่ในส่วนของคนไทยเรานะคะมีข้อมูลค่ะว่าคนไทยหนึ่งคนสร้างขยะอาหารถึง สองร้อยห้าสิบสี่ กิโลกรัมต่อปีนับวันปัญหานี้จะสร้างความรุนแรงมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะโดยล่าสุดนะคะเด็กนักเรียนโรงเรียนกำเนิดวิทย์ได้คิดค้นหุ่นยนต์เครื่องแยกเศษอาหารกำจัดขยะแล้วก็เป็นการสร้างพลังงานในอนาคตด้วยที่นอกจากจะแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนแล้วนะคะยังเป็นการสร้างพลังงานสู่อนาคต Beyond Energy ให้กับโลกใบนี้ด้วยค่ะไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ
เจอไหมตรงนั้น
ไม่มีอ่ะ ไม่เห็นแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก็เจอแล้วมั้ง
ตรงนี้ไม่มีนะ
ทำอะไรกันอยู่อ่ะ
คือเรากำลังแบบสืบหาความจริงเกี่ยวกับปัญหาขยะในโรงเรียนเราอ่ะ แต่ เอ๊ะ เธอมาสะกิดเราทำไมอ่ะ น่าสงสัยนะ
เปล่าหรอกเราก็แค่บอกความจริงที่เธอต้องการจะรู้ไง
หรือว่าเธอรู้ปัญหาที่มาของขยะในโรงเรียนเหรอ
แน่นอนก็เพราะความจริงอ่ะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ตามฉันมาสิ
ใช่เหรอ รู้ได้ยังไงก่อน
ที่นี่แหละ
โรงอาหารเธอพาเรามาที่โรงอาหารทำไมเหรอ
ก็เพราะว่าโรงอาหารอ่ะเป็นต้นตอของปัญหาขยะไง
เป็นไปได้ยังไงที่โรงอาหารจะเป็นต้นตอของขยะ
ลองคิดดูนะ โรงเรียนเราอ่ะมีนักเรียนตั้ง สองร้อยสิบหก คน เท่ากับว่าถ้าหนึ่งคนกิน สอง กิโลกรัมต่อวัน
ถ้างั้นเราอยู่ที่นี่ทุกวัน เท่ากับว่าใน สามสิบ วัน เราผลิตขยะอาหารเยอะมาก
ใช่ ดังนั้นปัญหาตัวร้ายที่แท้จริงอ่ะก็คือขยะอาหารนี่แหละ
งั้นดีเลย เราไปคิดสิ่งประดิษฐ์ที่จะแก้ไขปัญหาตัวร้ายนี้กันไหม
ได้
ไป
ไปกันเลยดีกว่า
เรามาพัฒนาเครื่องแยกเศษอาหารกันไหม แต่ว่าการแยกเศษอาหารเนี่ยปัญหาใหญ่ของมันเลยอ่ะ คือการแยกน้ำกับน้ำมันอ่ะ เพราะว่ามันแยกออกจากกันยากมากแล้วก็แบบใช้ต่างกันมากเลยอ่ะ
นั่นสิ มันมีอะไรที่สามารถแยกน้ำกับน้ำมันออกจากกันได้ไหม
เคยได้ยินมาว่าดอกธูปฤาษีอ่ะก็สามารถแยกน้ำมันออกจากน้ำได้นะ
ใช่ เราลองใส่ดอกธูปฤาษีลงไปในเครื่องเรากันดีไหม
ได้ น่าจะ work แต่ว่าเราจะเอาดอกธูปฤาษีนั้นไปทำอะไรล่ะ
น้ำมันเหรอ น้ำมันก็เชื้อเพลิงไง
เราเอาดอกธูปฤาษีไปผสมกับถ่านให้ถ่านมีประสิทธิภาพมากขึ้นดีไหม
ได้ มันก็จะกลายเป็นถ่านเชื้อเพลิงอัดแท่ง
มันก็ดีเลย
แล้วพวกของเหลวกับของแข็งที่เราแยกออกมาได้ล่ะ
อืม
โรงเรียนเราต้นไม้ก็เยอะอยู่นะ
ปุ๋ย
ปุ๋ย น้ำหมักด้วยเลยดีไหม
ได้น่าจะครบพอดี ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำเราลองมา list กันไหม ก็คือเราจะใช้ดอกธูปฤาษีไปทำเป็นถ่านเชื้อเพลิงแท่ง
เชื้อเพลิงอัดแท่ง
แล้วก็ใช้ของแข็งที่ได้ไปทำเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพ
ปุ๋ยหมักชีวภาพส่วนที่เป็นน้ำไปทำเป็นน้ำหมักชีวภาพดีไหม
ใช่
ดีเลย
ได้
งั้นเราไปทำกันเลยไหม
ได้ ถ้าเราแก้ตามที่เราคิดก็จะออกมาเป็นเครื่องแยกเศษอาหารที่พัฒนาแล้ว ก็ตามความคิดแรกก็คือแยกน้ำมันออกจากน้ำด้วยดอกธูปฤาษีแล้วก็มีแยกของเหลวมีแยกของแข็งก็ครบตามที่เราคิดแล้วล่ะ
ส่วนเนี่ยคือเครื่องแยกเศษอาหารเก่าที่แยกได้แค่อาหารที่เป็นของแข็งออกจากอาหารที่เป็นของเหลวแค่นั้นเอง
ซึ่งถ้าแยกแค่นี้เนี่ยน้ำก็ยังจะยังปนกับน้ำมัน มันใช้ประโยชน์ได้น้อยมากๆเลยแหละ ซึ่งเครื่องแยกเศษอาหารที่เราพัฒนาขึ้นมาแล้วค่ะ ก็จะมีการปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้ค่ะ
ขั้นแรกนะครับเริ่มจากใส่เศษอาหารลงทางช่องด้านบน อาหารจะลงไปยังรางนำเศษอาหาร โดยที่ในรางนำเศษอาหารจะมีใบพัดที่จะดันอาหารที่เป็นของแข็งลงไปทางที่บดเศษอาหาร จากนั้นจะนำไปให้ความร้อนจนมันแห้ง แล้วก็อาหารส่วนที่เป็นของเหลวจะลงไปยังถังกรองน้ำที่มีชั้นกรองดอกธูปฤาษีที่จะแยกน้ำมันออกจากอาหารที่เป็นของเหลว และส่วนที่เหลือจะไปอยู่ชั้นกรองด้านล่าง โดยอาหารของเรานะครับจะถูกแบ่งเป็นทั้งหมดสามส่วน โดยส่วนแรกคืออาหารที่เป็นของแข็งที่ถูกบดจนละเอียดและอบจนแห้งแล้ว
น้ำมันที่ถูกดับจับโดยดอกธูปฤาษีค่ะ
และสุดท้ายก็คือของเหลวที่ผ่านการกรองน้ำมันแล้วค่ะ
ซึ่งเศษอาหารสามส่วนนี้นะคะ ก็จะสามารถทำไปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ค่ะ เศษอาหารแห้งนะคะ ก็จะสามารถนำไปเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพโดยผสมกับปุ๋ยคอกด้วยอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งค่ะ ส่วนเศษอาหารที่เป็นของเหลวที่ปราศจากน้ำมันนะคะ ก็จะสามารถนำไปเป็นน้ำหมักชีวภาพที่จะสามารถช่วยเร่งความเร็วในการเจริญเติบโตของพืช รวมถึงช่วยเพิ่มผลผลิตของพืชอีกด้วยค่ะส่วนสุดท้ายนะคะ คือน้ำมันดอกธูปค่ะ นั่นก็คือดอกธูปฤาษีที่รวมกับเศษอาหารที่เป็นน้ำมันค่ะ น้ำมันดอกธูปนะคะ ก็จะสามารถนำไปอัดแท่งเป็นถ่านเชื้อเพลิงอัดแท่ง สามารถเพิ่มพลังงานให้กับถ่านเชื้อเพลิง สามารถติดไฟได้นาน สร้างควันได้น้อยค่ะ ก็คือสามารถนำไปเป็นเชื้อเพลิงพลังงานชนิดใหม่ได้ค่ะ
โดยเครื่องแยกเศษอาหารของเรานะครับ สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยเราได้เอามันมาใช้ในโรงอาหารของโรงเรียนกำเนิดวิทย์ จากนั้นปัญหาขยะจึงหมดลง และไม่ต้องตามหาผู้ร้ายอีกต่อไป
ใช่ค่ะ จากตัวร้ายก็จะกลายเป็นฮีโร่ น้ำหมักชีวภาพ ปุ๋ยหมักชีวภาพ และถ่านเชื้อเพลิงอัดแท่งที่ทำจากดอกธูปฤาษีที่กรองน้ำมันแล้วค่ะ และแน่นอนว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ทำให้ปัญหาขยะอาหารในโรงเรียนของเราหมดไปค่ะ
ในอนาคตนะครับ พวกเราอาจนำ เอ ไอ มาร่วมกับเครื่องแยกเศษอาหาร เพื่อนำมาช่วยในการแยกขยะและนำเข้าสู่กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ต่อไปครับ
ซึ่งสิ่งนี้นี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการกำเนิดพลังงานใหม่ๆในอนาคต ทั้งพลังงานไฟฟ้าและก็พลังงานชีวมวลค่ะ
โดยเราอาจจะเปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อให้เครื่องแยกเศษอาหารนี้สามารถเข้าสู่ระบบ Zero Waste ได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ
ท่านผู้ชมคะในตอนหน้าเตรียมรอติดตามกันได้เลย เพราะว่าเราจะพาไปชมความสามารถของเด็กๆโรงเรียนกำเนิดวิทย์นะคะ ที่คิดค้นนวัตกรรมในการเก็บขยะขึ้นมาค่ะ และนี่คือทั้งหมดของรายการของเราในวันนี้กับห้องข่าวไทยโพสต์สุดสัปดาห์ประจำวันอาทิตย์นี้ค่ะ ดิฉันศลินาภู่เอี่ยมและทีมงานหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์พร้อมทั้ง พี ที ที Group เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน เราทั้งหมดลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย